ด้วยวันนี้ก็อยู่กับวิถีแห่งกิเลนไปกันเลยดีครับผมรออะไรอยู่ล่ะอย่าช้าเรื่องวันนี้ก็พกทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซื้อไปเลยนะครับผมนะที่ bet ยี่สิบวันนี้เฮียจะมาจัดซื้ออย่างเดียวนะผมนะไม่มีการมานั่งหมุนเองนะผมนะเสียเวลาเวลาซื้อไปแล้วเป็นไงเก้าหมุนแล้วก็ได้การเพิ่มตัวคูณมาคูณสองด้วยเออจังหวะนี้ก็หล่นมาเพิ่มอีกแล้วนะตัวหมุนเป็นไง ได้ free spin ไม่เพิ่มนะผมนะก็ถือว่าดีนะเกมวิถีแห่งกิเลนนะเป็นไงไหลอันปุยลุยไปแจกอีกแล้วดูดิ แจกจัดเลยอ่ะวันนี้ ได้ free spin เพิ่มอีกแล้วอะครับน้องๆเออดูกันแล้วกันนะผมนะมาดิคูณเจ็ดอยู่แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะเราได้การเพิ่มตัวคูณแป๊บเดียวคูณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเร็วๆด้วยนะผมนะมาดิเออดอกนี้เต็มหน้ากระดานไม่ดีพันหกเก้าสิบสองยังไงต่อย้ำมุ้ยเออไม่ย้ำไม่เป็นไรอย่างน้อยก็แตกมาก่อนเลยพันเจ็ดไปดิครับได้หมุนลงมาเพิ่มอีกแล้วเป็นไง เป็นไงวิถีแห่งกิเลนมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะเอออะไรก็ได้อย่าให้กิเลนเข้าอย่างเดียวถ้ากิเลนเข้าเนี่ยรับรองแตกต่อเนื่องแน่นอนนะคุณผู้ชม ไปดิ ไปดีไหลสวยๆหน่อยดิตอนนี้อยู่ที่คูณสามยังไงอ่ะโอ้โหหมุนเพิ่มหมุนเพิ่มยังไงต่อหมุนเพิ่มแล้วก็ไหลต่อให้ด้วยเออแบบนี้แหละพอคุยกันได้หน่อยเออไหลต่ออีกทีสวยงามยังไงไว้เข้าบอกนะอย่าให้กิเลนเข้าแตกต่อเนื่องแน่นอนชุดใหญ่ครับผมโอเคสามพันกว่าเอาเรื่องอู้หูยังไม่หยุดอีกเหรอ ยังไม่หยุดอีกเหรอเออพอได้แล้วสี่พันสองไปดิครับ bet ยี่สิบนะแตกมาหกพันกว่าเออจังหวะนี้ยังไม่หยุดอีกอะยังไม่พออีกอะจังหวะนี้ขึ้นมาถึงคูณยี่สิบสามแล้วนะคูณยี่สิบสามแล้วไงต่อคูณยี่สิบสามก็แตกดิครับรออะไรอะขึ้นมาถึงคูณยี่สิบห้าโอเคสิบเข้าสวยๆต่อเนื่องไหมเคเหรอ ไม่หล่นเลยแถวสองนะเคหายไปไหนไม่เป็นไรครับผมนะต่อเนื่องไหมไม่เป็นไรหมุนหมดซะก่อนก็แตกมาหกพันเจ็ดก็เอาแค่นี้แหละครับผมนะพอประมาณขอขึ้น bet ต่อเนื่องเลยละกันไป bet เท่าไหร่ดี bet แปดสิบเลยดีกว่าโอเคหกพันซื้อปุยดุยไปซื้อให้หมดไปเลยครับผมนะซื้อไปถ้าใจรักเออมาดิครับมาดิครับเดี๋ยวรู้ซื้อไปที่ bet แปดสิบหกพันใช่ไหมโอ้โหเหลือเจ็ดร้อยก็บูดเองนะถ้าไม่เข้าเนี่ย ถ้าเกลือนี่จบกันเลยนะที่ทำมานะเออกำไรหายหมดนะไม่เป็นไรครับผมนะแต่ทุนก็ยังอยู่ทุนมาเท่าไหร่โอ้โหขาดทุนอยู่ดีนะทุนมาพันห้านะวันนี้เออไม่เป็นไรครับผมนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะคุณผู้ชมอย่าไป ช้าเรื่องเออไปดิจังหวะนี้นาทีแจกก็ต้องรีบซื้ออะครับผมนะ อย่ารอนานดิแตกมาอีกแล้วสองพันหกเป็นไงเป็นไงไปแปดสิบเออตอนนี้อยู่ที่คูณสิบหกคูณสิบหกก็จ่ายอ่ะเออใครว่าไม่จ่ายครับผมนะนี่ไงโอ้โห เป็นไงล่ะเอาเรื่องจริงเลยคุณผู้ชมบอกแล้วของแท้จริงนะ โอ้โหนาทีนี้คูณยี่สิบห้ามาได้ยังไงครับเนี่ยเหลือจะเชื่อโอ้โห เป็นไงสามหมื่นเป็นไง โอ้โห ต้องเอาแล้วล่ะต้องเอาแล้วล่ะ จังหวะนี้เออ โอ้โหใครว่าไม่ไปใครว่าไม่ไปไม่ได้นะต้องไปนะ กิเลนเนี่ยเอาจัดเลยนะผมนะ เออนาทีนี้ต้องจัดแล้วล่ะต้องจัดแล้วล่ะ อืมเจเข้าดาวนี้สูงสูง วายเข้ายังไงต่อเออไหลก็ต่อเนื่องไปดีครับเจ็ดพันกว่าย้ำปุยลุยกันไปอีกทีหนึ่งที่คูณสี่สิบเออจังหวะนี้ขึ้นไปถึงคูณสี่สามแล้วอ่ะขึ้นมาแบบงงๆอ่ะโอ้โหการเพิ่มตัวคูณเรามันได้มาแบบลั่นๆเลยนะเออพอมาครับผมนะเป็นไงเบ็ดเสร็จแตกมาสี่หมื่นหกรู้เรื่องดิวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะบวกมาที่สี่หมื่นเจ็ดพันแล้วนะผมนะสำหรับใคร